เพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องรัฐบาลไทยของปู่ขอนแก่นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด สิบหกตุลาบ่เข่าพี่น้องจับคู่บ่เข่าตะเลขวิ่งเข่าที่หก หากับหก เข่าที่หก เข่าตัวร่องตัวเน้นบัดเน้นหาพี่ จับคู่ก็เน้นพี่หาหาเจ็ดพี่ แต่จับคู่บ่มีสองหกสองนะพี่น้องเนาะมีแต่หกเจ็ด หกแปดหกเก้านะ เพราะว่าเลขวินมันบ่มีสองนะพี่น้องเลขวินมันเจ็ดแปดเก้าบ่มีสอง เขาเลขวิ่งพี่น้อง ของปู ปูขอนแก่นนะ เอามาตามมาเบิ่งกัน อิงเอียงแน่ได้พี่น้องมันเขียนวัฒนัด อิงเอียงแน่ ของปู่ขอนแก่นเพราะว่า รัฐบาลไทยก็มีลาวพัฒนาปูก็ให้มา งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา หกเจ็ด ปู่ขอนแก่น แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือเลขวิน วิ่ง วิ่งบนล่างกับแปดกับเก้าแล้วพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักหนึ่งสองสามก็ได้ก็ไปวิ่งได้ มักชอบตัวใดก็ได้ ปูเน้นเก้า ระวังแปดงวดมือหนึ่งบ่ได้เข่าตัวเน้นเด้เลขวิ่ง เข่าหกตัวร่อง เด่นเก้ารองแปดพี่น้องมักบ่ มักเก้าว่าคิดว่าเก้าจะมาบ่พี่น้อง แต่ว่าบางงวดแต่ว่างวดมือหนึ่งหันมันเก้ามันอยู่หลักร้อยเด้ เก้าน่าจะมาที่พี่น้อง เพราะว่าบางหนึ่งอันเก่าอยู่หลักร้อย จับคู่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ที่มีอยู่หกคู่พี่น้อง หลักร้อยปูบ่ให้หลักร้อย หลุดสามงวดแล้วบ่ เฮ็ดพี่เฮ็ดให้พี่น้องเสียเงินนำ หลุดสามงวดแล้ว มีอยู่หกคู่หกหางมีอยู่หกคู่แล้วพี่น้องเด้อ เมื่อเบิ่งตัวเน้นปูเน้นในที่หกสอง เฮ้ยหกสองว่าท่าน เก้าสอง หกสองพนะ หกสองออกไปละ ปูเน้นให้เก้าสองแล้วพี่น้อง ก็จะเลื่อมบนก็จะเลื่อมบนล่างไปกลับ กลับตัวน้ำ กลับตัวด้วย มาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อตรงดีแล้วชัดเจนดีแล้วบาดนี้ ของปูขอนแก่น ปูขอนแก่นนี่เลขวิ่นนี่ก็คือแปดกับเก้าหนึ่งสองสาม วิ่งแปดกับเก้าเน้นเก้าได้พี่น้องเด้อ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามปูเน้นเม็ดเดียวเก้าสอง เอาบนล่างไปกลับ สองกันมาหลักหน่วยแล้วบนนี้อาจจะมาอยู่หลักสิบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ มักชอบตัวใดก็หาซื้อสลากกินแบ่งกันพี่น้อง มันบ่มักเข้ากับพานนะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งเป็นแค่แนวทางนะพี่น้อง เอากราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นหลายๆคอยพี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันเด้อเดินทางไปใส่มาใส่ก็คอยแคล้วคลาดปลอดภัย เอาโชคหมานกัน ก็อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม